สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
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 วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดเขียนกันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
คุยกับ
วัดเขียนตั้งอยู่ที่ตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในวัดเขียนพบวิหารจำนวนหนึ่งหลังที่ได้รับการบูรณะแล้ว ตั้งอยู่ภายในโรงเรียนเทศบาลวัดเขียน และเจดีย์จำนวน2องค์ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนเทศบาลวัดเขียน วัดเขียนไม่ปรากฏตามเอกสารว่าสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อใด แต่จากการพิจารณารูปแบบเจดีย์ย่อมุมไม้12 และเจดีย์ย่อมุมไม้20 ฐานสิงห์ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลาง เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คุยกับ อิโอพาเที่ยว